อ้าวสวัสดีครับน้องมาครับ
มาต้องบอกว่า
สวัสดีพี่พี่น้องเนี่ยนี่โอ้นี่ไปจากไหนมานี่ฝนตก ไปใส่ได้ปะครับสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
ไปซื้อรถมอเตัอร์ไซค์
บ บอกพี่บอกผู้ บอกพี่บอกน้องบอกลุงป้าน้าอาในเร็วบอกคุณปู่คุณยายเนี่ย น้องมาร์คมื้อนี้วันหยัง วันหยังก็
มัน
วันหยุดหูแต่วันหยุดแต่บ่ฮู้วันอาทิตย์วันเสาร์เป็นบ่
เรา
หนาวบ่ครับเมื่อคืนนอน
เอา
หนาว
แต่ว่าเขาต้องไปกินของรถมอเตอร์ไซค์เอามาให้
ห่วย มันจะไหนไปบ่ได้แล้วนี่เบิ่งเบิ่งเดียวฝนฟ้าอากาศมันตกตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นพี่น้องครับ
แต่ว่าหนูอยากไป
เบิ่งครับ ท้องฟ้ามีแต่น้ำมื้อนี้คือสิเบิดมื้อแล้วครับพี่น้องอากาศแบบนี้แหละฝนฟ้าตกตั้งแต่ที่แถวบ้านตกตั้งแต่จำได้ก็ตีสาม ตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมาอยู่ โอ้บาดนี้น้ำท่วมทงเด้อบาดนี้เด้อ ใส่ปุ๋ยก็รีบใส่เด้อครับ นี่น้ำใส่ปุ๋ยแล้วปุ๋ยรอบสองเขากำลังก้มพี่น้องแถวบ้าน นี่ครับ พี่น้องเอ้ย วันนี้มีความสุขที่สุดแหละบ่ได้ออกไปไสนอนอยู่บ้าน หญ้างัวก็บ่มีมื้อนี้ กินอาหารญี่ปุ่นแหละครับ ไปกินมาม่าแท้แหละ นี่ หญ้าก็เกี่ยวแต่หมู่บ้านแต่หักเหลือบ่หลายดอก จะได้ผสมกับเฟืองไปแล้วครับ โอ้ยท้องฟ้าครับ มาพูนก็เครือบักฟัก โอ้ย ตอนนั้นก็ บ้านสาวลี บ้านแม่เพิ่น เห็นเห็นเป็นเครือเป็นหยังนั่นก็ องุ่นเด้อพี่น้อง ตัวนี้ก็บักผักบักแพง โอ้หน่วยดกครับไปขายได้เงินหลายร้อยแล้วนี่ครับขนาดมันเกิดเองเลยนี่
ได้เอาเงิน
พุ่นแล้วอยู่เงื่อนยารวยพุ่น เงื่อนยาลิพุ่น นี่ครับผลไม้นะซักกะเอาเว้นก็มาเก็บกินอยู่นี่แหละครับนี่ ตะกบตะกบ แซ่บครับเด็กน้อยเสมอนี่ก็บ่ฮู้บ่ใครกินหรอกครับแต่รุ่นหลังๆก่อนหน้านี้ก็ รุ่นก่อนๆเนาะรุ่นหมู่เฮาก็เอ้ยของแซ่บพี่น้องนี่ อืมตกอยู่จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เห็นยังบ่ได้ก็ถ่ายคลิปเอาจั่งซี้แหละ ให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศ ยามฝนตก แล้งมาดน ปลาขอนได้กัดได้จับสองเทื่อแล้ว ตกมามื้อนึงก็เว้นไปเกือบเป็นเดือน แล้วปลาขอนก็ปลาก็แห้งขอน รอบสอง ว่าที่ว่าแต่สิมีรอบสาม นี่นี่กันบ่ตกมาอีกกันบ่ตกอีกก็รอบสามแล้วพี่น้องนี่ แต่ว่าตกแค่สิบยี่สิบนาทีแห้งๆก็น้ำก็ขังแล้วครับเพราะว่าใน สาในเสริมมันก็ยังเต็มอยู่ ของนั้นก็ ครัวโบราณ ลุงโยนครับ ครัวโบราณ เออพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างบ้าน ฝั่งนี้ก็โล่งรถแล้วครับ จอดรถ
ก็พูดที่ล่ะ
ตัวนี้ครับ บ้านเฮาบ้านบะฮีครับตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ฝนตกดีมื้อนี้ คือสิตกเบิดมื้อแหละสถานการณ์จั่งซี้ บรรยากาศแบบนี้ครับ ใครอยากแวะมาเล่นมาหยังก็แวะมาเด้อพี่น้องบ้านนาซักนี่นะครับยินดีต้อนรับ สัญลักษณ์ก็มีต้นม่วงอยู่หน้าบ้านบ้านหลังสีเขียวนี่ครับ ศาลากลางหมู่บ้านแล้วก็แวะ มาจากบ้านกกพอก เลี้ยวซ้ายสามารถตักบ้านมกเตา เลี้ยวขวาเด้อพี่น้องเห็นศาลาเลี้ยวลงมาเลยครับ จากหันมากอะ ประมาณสองร้อยเมตร ยินดีต้อนรับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ มาเล่นมาหัวน้ำกันได้ครับ พี่น้องเลย
มันควันไปไกลๆฝนหน่อยกู
ฮะ
มันควันไปแปลงมันควันแปลงมันควันไปไกลๆฝน
ใส่
ฝนเด้
อิหยัง
แปลงมันควันไปไกลๆฝนเนี่ย
อิหยังควัน
ควันแป้ง
ควันแป้งโอ้หนูมาเล่นแป้งได้จังไดนี่โอ้ตายตายตายแล้วตายแล้วแป้งเอาไว้แต่ท่าหนูเอามาเล่น
บางดานโนสีดานโนสีเห็ดไทยกันเลยพอฝนมันตกอ่ะจะกระตอกเอาแป้งลิ่งแล้วก็มันสิลอยไปหาฝน
อืม มันเปลืองแป้งหัวบ่
มันลอยไปหาฝนเลย
ลอยอยู่แต่มันเปลืองแป้ง
แต่มันลอยไปหาฝนเด้อ
ก็หูอยู่ครับ
เบิ่ง
นั่นมันก็เบิดได้แป้งวันนี้สิเอาได้ท่าเยอะ สิเอาได้ท่าเวลาไปโรงเรียนลูกนั่นอะไรอะไร
เอ้ยเอาเสียง
โอ้ยครับ อะไรก็เอากับเขาไปส่งยาย วันหลังสี ฟ้าแล้วนะครับ เอกกับเขากับนางก็ไปส่งยายส่งแม่นี่นะครับแม่ น้ำมาไล่ครับ ฝนตกตก อย่าตากฝนที่เราลูกเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาอยู่ในบ้านนี่ดีนะ มันมันออกไปบ่ได้ดอกคอยเสียนั่นมันมันฮ้อน นี่หยังสิเสียซอยเสีย นะครับมันสอบ จูงนะครับแต่จักรยานนี่บ่ขี่ครับแต่ว่าจูงในเบิดมือ คันใหญ่ๆนี่ เห็นหยังก็เอามาเป็นทอยเสีย ทอฮ้อนเพิ่นว่า เห็นไม้เห็นเห็นไม้เห็นหยังบ่ได้เอามาเสียบเป็นทอ สอบรถไถ เห็นรถไถเห็นถอยเสียมันดังพูนพูนกัน จังว่าเนาะเล็กหน่อย จับจับได้หยังได้หยังมาก็มาเห็นเป็นทอเสียบเลยครับเดี๋ยวจักรยาน เบาต่ำไปใส่เนาะเบาต่ำไปหากิโลอีบ่ใส่เบ็ดบ่ โอ้พี่น้องบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี้แหละครับฝนตกเบิดมือเลยมื้อนี้ อิสานบ้านบะฮีครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ บรรยากาศฝนตกตอนเช้าๆครับตั้งแต่ที่สามฮอดเจ็ดแปดโมงแล้วนี่ครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ